อันนี้เป็นแบบฝากระเป๋านะคะ ฝากระเป๋าเนี่ยเราจะใช้ผ้าแข็ง พวกปฏิทินกระดาษแข็งๆนะคะ เรานำมาทำเองนะคะ แล้วเราก็เขียนเลขไว้เลยว่ากว้างยาวเท่าไหร่ จะได้รู้ว่าฝาอันนี้กว้างเท่าไหร่นะคะ อันนี้มาตรฐานก็จะคือ5คูณ2นะคะ อันนี้จะเป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะ ถ้าเจอคนตัวเล็กเนี่ยฝาจะต้องเล็กกว่านี้นะ ถ้าคนตัวเล็ก เราจะต้องใช้ฝากว้าง4นิ้วครึ่ง ถ้าคนตัวใหญ่ก็ประมาณ5นิ้วครึ่งถึง6นิ้วนะคะ ไม่ตายตัวนะคะ จะมีหลายๆใบ อันนี้จะใช้มาตรฐานสำหรับตัวนี้ ทีนี้ ฝากระเป๋าเนี่ยพี่หงจะเล็งลาย ก็โดยเราจะตัดทีละใบนะคะ นำคาร์บอนมาซ้อนข้างล่างก่อน เราจะจับล็อกลายลงไปข้างล่างก่อน พี่หงจะเลือกลายนี้ จะเลือกลายนี้เนี่ยให้อยู่ตรงกลาง สังเกตนะคะ เราจะเลือกลายนี้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ทำเครื่องหมายที่ฝากระเป๋านะคะ แนวกลาง ให้อยู่ เราก็วางตรง เครื่องหมายนะคะ ให้อยู่บนลายนะคะ ไม่ต้องไปดูลายอื่น เราต้องการลายนี้ให้อยู่ตรงกลางทีนี้ เราก็กิ้ง แนวขอบเนี่ยค่ะ สองฝั่งตรงนี้ลงไป ความกว้างนะคะ แล้วก็กิ้งตรงนี้ลงไป ตรงโค้งๆนี่ยังไม่ต้องนะคะ ทีนี้ เราก็นำอันนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปลายกระเป๋านะคะ เราก็นำแบบเนี่ยค่ะ มาวาง แบบเมื่อกี้นะคะ <coughs> มาวางอีกทีหนึ่งตรงนี้ที่เรากิ้งเอาไว้ แล้วก็ตรงขอบตรงนี้ที่เรากิ้งเอาไว้นะคะ แล้วทีนี้เราก็นำชอล์กมาขีดค่ะ รอบนี้เราจะไม่กิ้งนะคะ เราจะใช้ชอล์กขีด เราก็จะได้ลายตรงกลางของฝากระเป๋านะคะ ค่อยๆขีดค่ะ ชอล์กนี่ก็จะต้องเหลาให้แหลมนะคะ ถ้าไม่แหลมนี่จะขีดไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ขีดลงไป ขีดทีละอัน เราก็จะได้ฝาตามนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเย็บกลับ ตัดให้เล็กลง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรายังตัดไม่ได้ เรายังเล็งลายไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเย็บกลับแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็จะได้ลายอันนี้อยู่ตรงกลางตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีเล็งลายฝากระเป๋านะคะ